ถนาค่ะคุณรู้
อ๋อกำลังไถนาด้วย
ปรับนาค่ะ ปรับนากลบฟางข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะปรับนาหลังการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีแค่5 ไร่ค่ะคุณรู้มีนิดหน่อยค่ะ
โอ้บางท่านมีน้อยกว่านั้นก็จะบอกว่ามีตั้ง5 ไร่นะคะอ๋อมีตั้ง5
ค่ะ
ไร่ค่ะ
กะว่าปีนี้จะเอากล้วยมาปลูกตามคันนาแล้วก็เก็บเกี่ยวเสร็จก็จะสับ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 กล้วยลงแล้วก็ไถกลบอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นค่ะคุณรู้
เยอะแล้วค่ะ
ลองปรับไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องการพึ่งตนนะทำวิดีโออะไรมาบ้างนะคะเพื่อที่จะได้มาส่ง คือไม่ได้ทำยากนะคะตอนนี้เรามีแนวทางว่าถ้าพี่น้องทำเรื่องของการพึ่งตนแล้วก็แบ่งปัน มาได้เช่นถ่ายวิดีโอสัก 2-3 นาทีอธิบายว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำกสิกรรมแบบนี้นะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ส่งเข้ามาร่วมได้เดี๋ยวเราจะบอกช่องทางการส่งคลิปวิดีโอนะคะตอนนี้ก็ส่งเผยแพร่ใน Facebook กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกได้นะคะก็จะเป็นแรงเหนี่ยวนำให้พี่น้องเราได้ พี่น้องที่ได้ติดตามได้เห็นวิถีชีวิตของพวกเราจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมหรือนักศึกษาสถาบันวิชชารามว่าเราพึ่งตนเรียบง่ายแล้วเราก็มีความผาสุกนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะเชิญพี่ตัวค่ะพี่ตัวร่วมแสดงความคิดเห็นกับน้องๆนะคะ
ค่ะ
ครับพระอาจารย์หมอเขียวครับเจริญธรรมสนุกดีพี่น้องทุกท่านครับ ตัวเพชรเกินพุทธจากดัลลัสเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะครับ ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของอาจารย์หมอเขียวนี้ได้แพร่กระจายไปทั่ว เรามีความยินดีที่เห็น น้องๆ ซึ่ง คือ ชอบคำที่ว่า รู้จะเอาทุกข์มาจากไหน <laughs> เนี่ย คือเรา มั่นคงแล้วจิตใจมีความผาสุกคือใจไร้ทุกข์นะ ตอนเป็นเด็กๆผม เคยไปบ้านลุง เพราะว่า คุณแม่เป็นคนจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ลุงเขามีนา ส่วนคุณพ่อรับราชการคุณพ่อคนภาคกลาง พอปิดเทอมผมก็ไปบ้านลุง ก็ไป ฟาดข้าวเขาเรียกฟาดข้าวตีข้าว
ตีเข่าค่ะบ้านหนูตีเข่าค่ะ
ตีเขา <laughs> ตีเขานั่นแหละนั่นแหละ
<chuckles>
ตีเขา อยู่นอนในเถียงนาเขาเอา
ค่ะ
ลุงเขาเอาไอ้มูลควายไอ้ขี้ควายมาลาดเป็นลานนะสมัยก่อน
ค่ะขี้ควายลาด ตอนเด็กๆหนูก็ไปหาไอ้เก็บขี้ควายมาเฮ็ดลานข้าวค่ะ
ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ
<chuckles>
ก็ได้สัมผัสชีวิต แบบพอเพียงมาแต่เด็กๆก็ ยิ่ง มาอยู่สหรัฐอเมริกาเราก็ไม่มีนาไม่มีอะไรเนาะเราก็ปลูก เคยปลูกข้าวในกระถางนะครับพอดี มันไม่ประสบความสำเร็จไม่ทราบเป็นเพราะอะไรผมก็ยังงงคือได้เมล็ดพันธุ์ข้าว มาจากเพื่อนคนม้งเขาเอามาจากเมืองไทย คือเมล็ดข้าวมันอาจจะรีบหรือว่ามันผมก็ไม่แน่ใจ มันไม่ขึ้นคือมันไม่ขึ้น มันอาจจะนานก็ได้มันไม่ขึ้น ก็ พยายามบอก เพื่อนที่มาให้ เล็ดลอดเข้ามา <laughs> คือพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆเราไม่สามารถที่จะนำเข้าในสหรัฐอเมริกาได้ เมล็ดพันธุ์ที่ได้เข้ามาคือมีการเล็ดลอดเข้ามาตาม ช่องทาง บางครั้ง ที่เอามาได้เขาว่ามีความดี เขาบอกว่า เราถ้ามีวิบาก เขาจับได้มันก็ย้อนยวนไป แต่โดนปรับหนักนะครับถ้าจับได้โดนปรับหนัก แล้วก็โดนแบ็คลิสต์ด้วย
อืม
คือเขาจะเพ่งเล็งตลอดเวลา ฉะนั้นก็แนะนำว่าไม่ควรจะเอามาเพราะจะทำให้ ผิดกฎหมายหนึ่งนะครับ สอง จิตใจเราก็บอกว่ามันเป็นการขโมยของเข้ามา คือไปเอาขโมยเข้ามา มันไม่ดีนะครับเราก็เอาเท่าที่มีที่มีในนี้ แต่อยากจะปลูกข้าวไม่รู้ว่าจะเอามาได้ไงคือ จิตใจก็มีความอยาก แล้วว่า
<laughs> มีความอยากนะพี่ตัวเคยได้ยินว่าข้าวกล้องเนี่ยข้าวกล้องอาจจะเพาะได้
<laughs> อยาก ข้าวกล้องเหรอครับ
แต่ว่าค่ะข้าวกล้องเนี่ยเขามีความสมบูรณ์อยู่บางท่านบอกว่าเพาะได้ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยลองสักที แต่เราก็จะสามารถปลูกข้าวพวกข้าวสาลีคือเอาต้นอ่อนสาลีแล้วก็
ค่ะ
เอาข้าวสาลีแล้วก็ใช้ต้นอ่อน ทำกับข้าวทำน้ำคลอโรฟิลได้ ปลูกได้ ครับ เห็นชีวิต ชนบทชีวิตพอเพียงแล้วปลื้มใจ แล้วก็มีความ ปิติยินดีที่ความฝันของอาจารย์จะเป็นความจริง ผมว่าต้องเป็นความจริงในอนาคตไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่ช้านี่แหละ นะครับ ก็สาธุอนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ขอสาธุ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เวียงทองถ้าจะพูดต้องเปิดไมค์ใหม่นะคะพอดีเมื่อกี้เสียงลมแรงก็เลยปิดไมค์ให้ ค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะนะคะ ตอนนี้ก็มีความสุขแบบบ้านนอกค่ะแล้วมีความสุขมากค่ะ <chuckles> คืออยากทราบว่าคือได้พันธุ์เมล็ดพันธุ์ข้าวดอยกับ
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิใต้จากภูผาฟ้าน้ำมาแล้วค่ะทีนี้ อยากเก็บขยายพันธุ์ไว้เพื่อจะทำพันธุ์นะคะทีนี้ก็เลยแฟนบอกว่าไปแช่ไว้2 คืน แล้วก็มาห่อผ้าไว้ให้เขางอกรากก่อนเหรอคะค่อยไปหว่านนะคะทำไงคะ
ค่ะเชิญ
เราก็ทำแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญดร.ผุษดีนะคะอยู่พื้นที่ค่ะเชิญค่ะ
ทำแบบไหนคะก็รู้คะ ค่ะ
อยู่คือเขียนสมุนไพรใบข้าวก็ทำแบบนั้นค่ะคือเราให้งอกก่อนค่ะ ก็คือ
ค่ะ
ใช้คลุมผ้าเอาอะค่ะเพื่อให้ความชื้นมันได้อะค่ะ
เพราะว่าเคยได้มาเมล็ดพันธุ์ตอนได้กับชุดช่วยชุบชีพช่วยชาติมาได้เมล็ดมา ไปหว่านเลยค่ะแล้วมันไม่มันเกิดมานิดหน่อยหลอมแหลมค่ะคุณรู้แล้วก็มันไม่ได้พันธุ์เลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคราวนี้ก็เลยกะว่าจะต้องขยายพันธุ์ให้ได้ก็เลยแฟนก็เลยดูวิดีโอเขาบอกว่าแช่น้ำไว้ก่อน2 คืน แล้วก็มาห่อผ้าไว้ให้ชุ่มๆใช่ไหมคะคุณรู้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วให้มันงอกรากออกก่อนแล้วค่อยมาหว่านอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ตรงที่ทำอยู่ก็ประมาณนั้นค่ะคือเราเอาให้งอกก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีข้าวที่เรามีเนี่ยบางทีมันไม่มันมีทั้งใหม่ทั้งเก่าอะค่ะ เราก็เลยเหมือนหวังผล
อ๋อค่ะ
<laughs> เราเอาเฉพาะที่งอกแล้วค่อยโปรย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณครูเวียงทองค่ะ
ค่ะ
ค่ะผ่านไปที่น้องนัทนะคะเห็นน้องนัทไปมี location เป็นแปลงกสิกรรมนะคะแต่ว่าไม่ทราบ